เดินทางไปซื้อลูกปลากันนะครับ เนี่ยครับ เรามาซื้อลูกปลานิลกันนะครับ นี่ครับ ลูกปลานิล เดี๋ยวเราจะ ไปปล่อยบ่อกันนะครับ เราจะถ่ายให้ดูว่า เราไปปล่อยบ่อนี่เป็นยังไงนะครับ อันนี้คือลูกปลานิลครับ นี่ก็ เตรียมตัวจะเอาปลาขึ้นรถแล้วนะครับ เดี๋ยวต้อง ใส่ผ้าใบกันแดดหน่อยนะครับเพราะเดินทางไกลนะครับ เริ่มใส่ขึ้นแล้วนะครับ ปลาขึ้นแล้ว ซื้อสามหมื่นตัวนะครับ ไปดูลูกปลาใกล้ๆกันนะครับ ลอย ครับ เราจะปล่อยลูกปลาแล้วนะครับ ครับ นี่เทเลยครับ เทเลย ดูครับเทจากท้ายรถลงบ่อเลยนะครับ อ่าเป็นไงครับ อ่าตัวไวๆครับ แข็งแรงไหมพี่ เทแล้วอ่าดูครับเนี่ยบ่อครับ บ่อนี้ยี่สิบไร่ครับ เนี่ยลูกปลานิลนะครับนี่ ครับเราถ่ายคลิปอย่างเดียวครับ เทครับเท ปล่อยแบบลูกทุ่งลูกทุ่งเลยนะครับ อ่า ตอนนี้ปล่อยปลาเอาบุญก่อนนะครับ ขอให้อยู่รอดปลอดภัยนะครับ โอ้หมุนออกหมุนออกครับ นี่วิธีเอาปลาลงบ่อนะครับ ก็ ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับ เทน้ำลง บ่อเลย ลูกปลาก็ลงบ่อครับ เดี๋ยวก็ให้อาหารมันก็จะมีการเจริญเติบโตของ เป็นไปตามธรรมชาตินะครับ เหมือนคนนะครับ กินข้าวก็ โตครับ ปลากินอาหารก็โตเหมือนกันครับ
ตัวสองหลึงอ่ะ
ตัวละสองสลึงนะครับ โอเคครับผม คลิปนี้เราจบไปแค่นี้ครับ ลากันไปก่อนครับผม